ไอ้หนัว หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรลด 50% ด้วยนะครับ รีบไปจัดด่วนๆ ราคาดีมาก นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch ซีซั่น3ของ Warzone ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Termcodgame ก็มีบริการเติม Battle Pass ในราคาพิเศษมาอีกเช่นเคยนะครับ มีทั้งแบบ Black Sale Battle Pass แล้วก็ Battle Pass Premium นะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปซิ่ง MPX กับ map Rebirth กันนะครับ ปืนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมชอบเรื่องลูกทรงนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ย recoil เนี่ยจะเยอะกว่า SMG อันอื่นอยู่บ้างนะ ในแนวนอนนะครับ แนวตั้งเนี่ยไม่มีปัญหา แนวนอนเนี่ยมันจะซิ่งแบบซ้ายขวาสายไปสายมานะครับ ของแต่งเนี่ยผมจะเน้นเรื่อง recoil แล้วก็เรื่องความคล่องตัวนะครับ กระสุน 50 นัดนะครับ กับ Optic MK3 นะครับ ส่วน rear grip ตัวนี้เป็นช่วย recoil control นะครับ แล้วก็ Under Barrel ตัวนี้เป็นเพิ่มความคล่องให้กับปืน DR6 Hand Stop แล้วก็ Muzzle ตัวยอดกึ่งเก็บเสียงกึ่งคุมปืนนะครับ ตัวนี้ก็ยิงง่ายเล่นง่ายนะครับ damage ก็ดีไปลุยกันต่อเลยครับ บันไดครับทุกคนบันไดเหล็กตรงนี้ เราจะค้ำยันจบเกม อ้าวกูค้ำใครวะเนี่ยโอเคขอบคุณที่หลบมา โดนแน่ ร้อยทั้งร้อยของคนเล่น Call of Duty ไม่โดดอันนี้ไม่ใช่ Call of Duty Player อ้าวห้องปิดต่ออ๋อนี่ มันเห็นคนตรงนั้น ขึ้นไปข้างบนดีกว่าวะ อยู่ตรงนี้เหมือนแบบมองคนบินผ่านไปมา มุมอย่างนี้ต้องโดดลงนะครับ อย่าฝืน ดูการเริ่มใหม่ดูทุกคน การที่เราใจเย็นเราจะได้มุมแบบนี้ ฮึบ ไม่ตายวะนะ วะ <laughs> กูดูหัวเลยกู ถ้ามันใจนิ่งกว่านี้ยิงผมชุดเดียวผมน่าจะไปแล้ววะ ฮึบฮึบ โอ้โหมาอีกสองโอเคตึกนี้เดือดแล้วทุกคน กลายเป็นจุดกึ่งกลางของ ข้างล่างมีไอ้เพื่อน เรามาซ้อนตัวถือพกคู่เนี่ยทุกคนเราได้คิวแน่นอน งอท่าลงไปเลย คนมั่วแน่นอน ฮึบ ฮึบ ยูออนไลน์ <laughs> ได้แน่นอนอะลงไปกับมอท่า ไปครับ บนเป็นล้าน ตัวนี้ตาย เฮ้ยมีตัวเนียนเพื่อนโอเค โอ้โห สไลด์ไปชนหน้ามัน หันเร็วไปหน่อย เฮ้ย ตรงนี้ ความเบิบแล้ว ไม่รอดแน่ เฮ้ยแม่งรอดว่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน <laughs> ลาดเพื่อน <laughs> โคตรเชี่ยเลยกว่านี้ ไอ้หนัว เพื่อนยิงใครวะโอเค Reloading ผมมอง เมื่อกี้ผมมอง <laughs> นกเห็นไหมทุกคน เอาตัวนี้ก่อน ปรึ๊ดปรึ๊ด ตัวล่างก่อน อยู่ไหนวะ เครื่องแรงเกิน ลืมรีโหลดตัวนี้ ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนหน่อยทุกคน อยู่ตรงนี้สโคปคนไปก่อน โอ้โหไม่ตาย มีคนอยู่ใต้ตีนนะเนี่ย ปึ๊บ ไปครับ ค่อยๆขยับ เฮ้ยหลังเข้า เฮ้ยตัวนี้ก็แรงอะไรวะเนี่ย นึกว่าไม่ใช่เพื่อน MPX ก็เล่นมันเหมือนกันครับเนี่ยเฮ้ย ความเบื่อแล้ว ความเบื่อแล้ว โอบี ไม่ตายระยะนี้ SMG ของผลยากนิดนึง
New zones identified. Get them locked down.
เพราะผมไม่ได้ใส่บาเรลอะไรมาเสริมเลย
New zones will be active soon. Get ready.
โอ้เห็นเลเซอร์มาแต่ไกล โอ้โหอีก2ตัวถ้าหันมาแบบตัวเดียวผมยังพอแบบมีหวังอยู่เลยหันมาไม่2ตัว
New zones online.
เฮ้ยโอ้โห น่าเล่นแบบปืนนี้
Time for vengeance.
<laughs> น่าเล่นนะทุกคนเพราะว่าไม่ต้องเหนื่อย
You're redeploying.
แบบไปเล็งเป้าเลยยิง hip fire อะ damage ลั่นดิ
Enemies dropping into the AO.
ปึ๊บ ปึ๊บ
You're the last one standing, soldier.
ปึ๊บ
Survive until your squad can redeploy.
ครับเล็งตัวนี้ก่อน ตัวบนหัวมัน ยืนไม่ได้วะปึ๊บปึ๊บโอเคได้ละ โหปีนไม่ได้วะ เล็งยิง
An enemy squad's close to victory. Get after them.
น่าจะไป บ้านนู้นหมดละ
Stay alive so your squad can redeploy.
ไม่ตาย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. High-value zone identified. Lock it down to earn points faster.
เดี่ยม
It's a valiant effort. Keep your head up.
ไม่ได้ดูเวลาเลยมันเกิน <laughs> โคตรซิ่ง